ถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับผมจะเปิดโรมมิ่งของซิมหรือว่า
อะไรอะ
ไป <laughs> หรือว่าไปซื้อซิมที่ต่างประเทศมาใช้เลยนะครับผมแบบไหนมันจะเข้าท่ามากกว่ากันเดี๋ยวเราสองคนคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับทุกคน
เห็นไหมผมบอกแล้ว อันนี้คือไม่เอา
เอาดิ
เอาอะไรพี่โอ้โหเกินอันนี้ก็ดิบเกินอ่ะสดเกินอ่ะ
ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยใครหลายๆคนอาจจะมีวางแผนว่าเฮ้ยอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศ
มา
ไม่ว่าจะโซนตัวไหนมีโซนอะไรบ้างฮะ
ไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียยุโรปอ่ะอะไรต่ออ่ะจะเล่นเล่นพวกอะไรเนี่ย
ครับ <laughs> เล่นก็ได้ก็ไปหลายโซนเป็นโซนอเมริกาอย่างเงี้ยนะเสริมกันไปนะครับซึ่งแน่นอนสิ่งที่เราน่าจะขาดกันไม่ได้ก็คือเรื่องของ
อินเทอร์เน็ต
โลกนี้มันเป็นโลกของโซเชียลนะครับต้องมีการต
อัปเดติตลอด
ดต่อสื่อสารอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะขาดไปทีนึงเพื่อนก็จะหาว่ามันหายไปไหนวะอะไรเงี้ยนะ
ครับผม ใช่
ก็ต้องคอยติดต่อสื่อสารกันตลอดการจะไปต่างประเทศแน่นอนบางคนก็จะเอาสัญญาณบ้านเราอะไปใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับผมเลยมีอีก2ตัวเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาในคนที่จะไปต่างประเทศเนาะหนึ่งคืออะไรฮะ
ครับผม หนึ่งคือ อะไรวะ
โรมมิ่ง
หนึ่งก็คือแบบโรมมิ่งเนาะเป็นแบบโรมมิ่งที่เป็นซิมแบบที่เราใช้อยู่แล้วเบอร์เดิมแต่ไปเปิดบริการโรมมิ่งเพิ่มเติมไป
อ่าฮะ ที่บอกว่าต้องอยู่ตำแหน่งล่างดิ่งขึ้นกลางขึ้นบนนะ
ใช่ต้องมีขึ้นกลาง บ้าต้องเดินคู่ป่าอะไรเงี้ย
อันนั้นมันเกมซึ่งจริงๆโรมมิ่งก็คืออย่างที่อาร์มบอกไปเนาะมันคือสัญญาณที่เราจะใช้ซิมของประเทศไทยนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วไปใช้อินเทอร์เน็ตของต่างประเทศ
ครับ
นะครับอีกหนึ่งตัวเลือกที่หลายๆคนน่าจะสงสัยเหมือนกันก็คืออะไร
ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็นซิมพื้นที่
ครับ
ในพื้นที่นั้นๆนะก็สมมุติถ้าเราไปเกาหลีเราก็ไปซื้อซิมในพื้นที่ของเกาหลีเลย
อันนี้แหละเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเอาแบบไหนดีแบบไหนมันจะคุ้มกว่ากันแบบไหนมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวเราสองคนนะครับผมก็จะหยิบจับมาตรงนี้อ่ะเริ่มที่ซิมโรมมิ่งก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ข้อดีของซิมโรมมิ่งคืออะไรบ้างอย่างแรกเลยเราสามารถจะใช้กับเบอร์เดิมได้เลยอันนี้คือหมายถึงโรมมิ่งแบบแพ็กเกจนะที่เราซื้อจากเบอร์เดิม
ครับ เดิมได้ ถ้าเปิดเพิ่ม แต่ก็คือเปิดเพิ่มเนาะ
เปิดเพิ่มเข้าไปเป็นสมัครแพ็กเกจเสริมเข้าไปนะซึ่งแต่ละเครือข่ายอันนี้มีให้อยู่แล้วแล้วแต่ว่าเครือข่ายจะมีปริมาณอะไรยังไงเท่าไหร่อันนี้ก็คือสามารถซื้อเพิ่มเติมได้เลยจะปริมาณเท่านี้กี่วันอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ละกันนะครับผมอันนี้คือข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนซิมหรือเพิ่มซิมอะไรเลย
ครับ ก็ถือว่ามันจะสะดวกกว่าแล้วกันเนาะ
ใช่ครับกับอีกหนึ่งอันเป็นโรมมิ่งเหมือนกันแต่
ใช่ จะเป็นการซื้อแบบเปิดเบอร์ใหม่เลยเป็นเฉพาะของโรมมิ่งเลย
อันนี้ก็จะเปลี่ยนซิมเอาซิมนั้นมาใส่ปุ๊บใช้ระยะเวลาครบก็จบเลย
ก็จบเลยแต่มันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่เป็นมือถือแบบที่เป็น2ซิม
ใช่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 มือถือ2ซิมปุ๊บนะใส่ซื้อซิมเพิ่ม
อันเนี้ยข้อดี
Android อย่างเงี้ยที่มี2ซิมได้นะครับหรือถ้าเป็น iPhone จริงๆอ่ะก็ต้องเอาซิมเก่าออกแล้วก็ใส่ซิมที่เป็นตัวของซิมโรมมิ่งเสริมเข้าไปแทนอันนี้ก็จะมีความยุ่งยากเสริมเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับผมแต่ก็ง่ายๆเลยซื้อจากประเทศไทยไปคุยกับคนไทยเอาเบอร์ไปเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุยง่ายนะครับผมส่วนในฝั่งของ
ครับ
ซิมที่ไปซื้อของท้องถิ่นล่ะ
เขาเรียกว่าเป็น local SIM เนาะ
local SIM แล้วกันนะไปเกาหลีก็ซื้อซิมของประเทศเกาหลี
ครับ
ไปอเมริกาก็ซื้อซิมของอเมริกาก็จะมีเครือข่ายต่างๆที่โมบายนู่นนี่นั่นนะครับผมมันมีข้อดีต่างจากโรมมิ่งยังไง
อืม ครับผม ข้อดีก็คือเรื่องสัญญาณอะเสถียรกว่าแน่นอน นะครับมันก็ถือว่าเป็นข้อดีหลักๆเลยละกันสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยมันน่าจะต้องการความเสถียร
นะฮะ
ความเร็วพอสมควรสำหรับใครที่แบบทันท่วงทีอัปเดตท่วงทีเลยเงี้ยลงปุ๊บ
แบบว่าแบบสัญญาณต่างๆมันก็จะดีกว่าด้วยเนาะแล้วก็ความแรงต่างมันก็จะดีกว่า
ใช่ ครับ
ด้วยนะครับผมความเสถียรของสัญญาณเพราะว่าซิมนั้นน่ะมันถูกทำมาเพื่อรองรับสัญญาณของประเทศนั้นๆอยู่แล้วแต่นี่คือซิมรุดอารมมิ่งไปซิมประเทศไทยอาจจะจับสัญญาณของต่างประเทศได้ไม่ได้เฉียบเท่า
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือมีข้อแตกต่างในเรื่องของความเร็วความแรง
ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้คือข้อดีใช่ไหมมีจุดไหนที่พิจารณาบ้างสำหรับซิม
ใช่อัน
local
ถ้าเป็นซิม local ที่แบบเอาหลักๆเลยที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นข้อพิจารณาเลยน่าจะเป็นการแบบเวลาเราซื้อ
อือฮึ
อาจจะมีความยุ่งยากเล็กน้อย
อืม
ถ้าเป็นซิมที่ไทยอะไรเงี้ยมันต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชน
ใช่ใช่ใช่ถึงแม้จะเป็นซิมโรมมิ่งก็ตามหรือว่า
แล้วก็แบบ ต้องมีแบบ ใช่ใช่
ซิมที่เราซื้อปกติอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็อาจจะต้องมีแบบถ่ายรูปว่าตรงกับบัตรประชาชนหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ถ้าเป็น local ของต่างประเทศก็ต้องยืนยันผ่านพาสปอร์ตถ้าไปซื้อตามร้านค้าที่เขามีอาจจะสนามบินอะไรเงี้ยถ้าอาจจะทำให้ก็อาจจะไม่ได้ยากจ๋าขนาดนั้นแต่ถ้าซื้อมาทำเองอ่ะอันนี้ยากแน่นอนเพราะว่าภาษาของซิมเขาอ่ะ
ใช่ พาสปอร์ต ใช่แบบคู่มือปะ
บางทีอาจจะไม่มีภาษาอังกฤษ
ใช่
ภาษาจีนล้วนมาก็อ่ะงงเลยนะภาษาเกาหลีล้วนมาก็งงเลยนะ
ไม่รู้ ใช่ไม่รู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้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 
ไม่รู้เราก็ไม่รู้แล้วนะจะช่วยกันไปแล้วยังไงก็เอาดีเรื่องกัน
นะ นะ อ๋อแต่ลืมนะอีกหนึ่งข้อดีของซิม local ก็คือแบบราคา
รา
ใช่
คามันก็จะดูโอเคกับแพ็กเกจที่ได้ตามเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่แต่ก็อย่างที่บอกมันก็พ่วงกับความยุ่งยากนั่นแหละเนาะ
แบบนี้เนี่ยเราก็ได้ดูข้อดีนะครับจุดไหนของโรมมิ่งหรือจุดไหนของซิม local นะครับประมาณนึงละแล้วจะตัดสินใจยังไงดีล่ะจะเอาแบบไหนดีนะฮะไอแบบไหนมันน่าจะเหมาะกับใครอย่างแรกซิมโรมมิ่งนะครับอันนี้เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการความยุ่งยากเยอะซื้อเป็นซิมมาใส่ก็จบ
ใช่
หรือถ้าสมัครแพ็กเกจมาใช้มันก็จบเหมือนกันนะไม่ต้องเสียเวลาไปลงทะเบียนหรือว่าอะไรเพิ่มเติมอันนี้ก็จบซึ่งตัวของซิมโรมมิ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ไปต่างประเทศในระยะเวลาสั้นๆ
ประมาณ1 อาทิตย์หรือไม่เกินแบบไม่เกิน10-20 วันอ่ะ
10-20 วันอะประมาณนั้นนะครับผมไม่เกิน1เดือนแล้วกัน
อ่ะ
ก็เป็นซิมโรมมิ่งก็จะสะดวกกว่าในแง่ของสัญญาณก็ประมาณนึงนะซิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะไม่ต้องลงทะเบียนเยอะนะครับแพ็กเกจต่างๆก็น่าจะเพียงพอในแต่ละเจ้าที่เขาเพิ่มเข้ามาแต่ถ้าใครใช้เยอะก็อาจจะต้องเสียค่านู่นค่านี่ค่านั่นเพิ่มเติมเล็กน้อยในการจะเสริมแพ็กเกจเข้าไป
อือฮึ ใช่ ครับ
หรือว่าใช้เกินอาจจะมีคิดค่าบริการนิดหน่อย
เพิ่มเติมเนาะ
นะครับแต่ถ้าเป็นซิมแบบ
ครับ
local อันนี้น่าจะเหมาะกับใคร
ก็น่าจะเหมาะกับคนที่แบบไปเที่ยวแบบ1-3 เดือนขึ้นไปเลยเอาจริงๆ
up ไปเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันต้องใช้การสมัครที่ยุ่งยากหน่อยแต่พอถ้าเราอยู่นานอย่างเงี้ย แน่นอนว่าเรื่องสัญญาณอะไรเรามันก็ต้องเสถียร
มันก็จะคุ้มกว่า
คุ้มกว่าคุ้มกว่า
อยู่แล้วเมื่อเทียบกับปริมาณที่ได้กับเงินที่จ่ายไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็แบ่งไปเลยถ้าชั่วคราว
ครับ
ค้างคืนนะฮะเอาแค่โรมมิ่งก็พอแต่ถ้ากะอยู่ยาวนะฮะลงหลักปักฐาน
นะ อ่า ครับ อันนี้จะไปอยู่แล้วจะไปอยู่ซะแล้ว
<laughs> นะก็ซิม local น่าจะเหมาะกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็ ตีกันแบบ ง่ายๆเข้าใจง่ายๆแบบดูจบปุ๊บเลือกซื้อได้เลยแต่จริงๆมันจะมีข้อลึกๆในแง่ของเงื่อนไขเจาะไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับอันนี้อาจจะไม่ลงลึกถึงขั้นแบบว่าโอ้แต่ละซิมใช้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้จึ๊ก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 เนี่ยมันก็จะลงลึกไปหน่อยนะครับผมยังไงนะถ้าจะเสริมเข้าไปลองดูนะฮะในแต่ละเจ้าแต่ละแพ็กเกจที่เราจะสมัครเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับต้องลงลึกนิดหน่อยว่าเฮ้ยใช้ปล่อย
ครับ อืม
Wi-Fi ได้ไหม
ครับ
หรือว่าอะไรยังไง
โทรได้หรือเปล่ารับได้หรือเปล่า
โทรได้หรือเปล่าหรือจริงๆมีแค่อินเทอร์เน็ตจริงๆนะตอนนี้คือแทบหาคนที่โทรปกติน้อยมากนะ
ใช่ส่วนมากก็ผ่านไอ้
ส่วนมากโทรไลน์โทรเฟซโทรอะไรเงี้ยนะต้องใช้อินเทอร์เน็ตซะส่วนใหญ่แล้วล่ะ
อืม ครับ
นะครับผมก็ต้องลงลึกกันอีกทีหนึ่งนะว่าซิมที่เราซื้อมาเนี่ยสามารถโทรได้หรือเปล่าหรือได้แค่เน็ตเปล่าๆเฉยๆนะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ถือว่าน่าจะเป็นไกด์นะให้หลายๆคนที่กำลังจะเตรียมตัวไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะโซนแถบเอเชียยุโรปนะครับอเมริกาก็จะได้เตรียมตัวกันไว้ทันนะฮะเอาคลิปนี้ไป
ครับผม นะ อืม
พิจารณากันก่อนด้วยนะครับประมาณนี้นะฝากทุกคนนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยหลายๆคนที่กำลังลังเลงงๆอยู่กับเรื่องนี้จะได้เอาคลิปนี้ของเรานะครับไปช่วยกันตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ไอซ์ครับ
ครับผม ครับผม ตีอาร์มครับผม
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูไปเรื่อยเกินไปพี่เปิดหัวก็ไปเรื่อยแล้วเฮียกูแบบอะไรวะ
ถ้าเราตลกเราซีเรียสเยอะมากทุกคนจะได้ไม่ต้องคาดหวังกับเนื้อหาข้างใน